ชัดราชบดินทร์แทบไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไปเมื่อผู้กองซอตามินกระชากแขนออกจากห้องนอน วิ่งกระโดดตุ๊บลงไปในร่องคูเลตซึ่งขุดเป็นร่องยาววกวนไปรอบๆฐานปฏิบัติการนั้น ตามผมมา ผู้การโบมินอยู่ตรงช่องทางขึ้น เสียงตะโกนของผู้กองซอตามินทำให้ชัดได้สติ ผงะตัวลุกพรวดขึ้นทำให้ศีรษะโผล่พ้นจากร่องคูเลตอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ แต่แล้วอึดใจต่อมาร่างของนักสืบหนุ่มประกาศนียบัตรจอมปลอมก็โดนกระชากแขนฟุบลงไปหน้ากระแทกกับพื้นโครมเบลเลอร์ พร้อมกับประกายไฟสีเขียวปัดพุ่งข้ามร่องคูเลตสว่างเป็นทางไปอย่างน่าหวาดเสียว ถ้าคุณขืนโผล่ขึ้นมาอีกเป็นโดนไอ้ลูกกระสุนส่องแสงนั่นหัวขาดแน่ๆร้อยเอกซอตามินพูดน้ำเสียงหอบๆถ้าไม่โผล่หัวแล้วจะเคลื่อนที่ไปได้ยังไง ชัดย้อนถามพร้อมก็จ้องดูร่องคูเลตซึ่งขุดวกวนยาวเหยียดอยู่เบื้องหน้าด้วยความหนักใจ ก้มหัวลงแล้วก็ค่อยเคลื่อนที่ไป เร็วตามผมมา เสียงปืนหนาแน่นแบบนี้สถานการณ์ของพวกเราไม่ดีแน่ ร้อยเอกซอตามินพูดพลางก้มศีรษะลง แล้ววิ่งเหยาะๆไปตามร่องคูเลตที่ขุดลึกระดับคอโดยระมัดระวังไม่ให้ศีรษะพ้นแนวขอบด้านบนขึ้นมา ปากก็กำชับให้ชัดเคลื่อนที่ตามไปโดยเร็วที่สุด เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ท้องฟ้าเริ่มจะสว่างขึ้นบ้างแล้ว กระสุนสองวิถีซึ่งถูกระดมยิงขึ้นจากตีนเขาวิ่งตามกันเป็นงูกินหางมองดูสวยงามแต่ทว่าอำนาจของมันลองถูกหรือเฉี่ยวร่างใครเข้าไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็มีหวังเหนือขาดกระจุยเป็นชิ้นๆอย่างทันตาเห็น หลังจากวิ่งก้มหัวไปตามร่องคูเลตอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ ชัดก็มองเห็นทหารกะเหรี่ยงยืนประจำแนวอยู่ในร่องอันวกวนนั้นเต็มพลืดไปหมด แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทหารเหล่านั้นมิได้ยิงปืนลงไปยังตีนเขาแต่อย่างใด ทหารกะเหรี่ยงทุกคนประทับปืนจ้องสายตาลงไปยังเบื้องล่างแทบไม่กระพริบทัศนวิสัยที่กำลังสว่างไสวอยู่เบื้องล่างทำให้นักสืบหนุ่มสามารถมองเห็นแสงระเบิดซึ่งเกิดจากการสู้รบอย่างถนัดถนี ด่านคอยเหตุของเรากำลังโดนโจมตี พันเอกโบมินพี่ชายต่างมารดาของชัด ซึ่งขณะนี้แต่งเครื่องแบบสนามครบครันมีกล้องสองตาคล้องคออยู่หันมาพูดกับนักสืบหนุ่มด้วยน้ำเสียงห้วนๆพวกไหนครับ ทั้งที่รู้แต่ก็อดที่จะถามออกไปไม่ได้ ก็พวกที่อยากจะให้ชนชาติกะเหรี่ยงสูญพันธุ์ จะมีใครนอกจากพม่าเท่านั้น กำลังพลมันมากกว่าทุกคราว ครั้งนี้เราอาจถึงกับถอนตัวก็ได้ พันเอกโบมินพูดด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ถอนตัว หมายความว่า ชัดตะกุกตะกักถามออกมาด้วยความตกใจ และก็ดูเหมือนยังไม่ทันจะพูดจบประโยคด้วยซ้ำไป พี่ชายต่างมารดาก็สอดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถูกต้อง ถ้ายันพวกมันไม่ไหวก็ต้องถอนตัวอพยพหนีพวกมันไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พวกกะเหรี่ยงและพวกไทยใหญ่ไม่เคยมีผืนแผ่นดินอันถาวรของตัวเอง สถานการณ์ดูว่าจะแย่เต็มที ซอตามิน พาคุณชัดล่วงหน้าไปพบนายแม่ก่อน ประโยคสุดท้าย ผู้บังคับการกรมผสมหันมาสั่งร้อยเอกซอตามินด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ไปเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมครับผู้การ ไปเดี๋ยวนี้เลยช้างเตรียมเอาไว้ให้แล้วถ้าโชคดีผมไม่ตายคงได้พบกัน โชคดีคุณชัด เมื่อสั่งร้อยเอกซอตามินให้พาน้องชายต่างมารดาให้ไปพบนายแม่แล้ว พันเอกโบมินก็หันมากล่าวให้พรชัดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เล่นเอานักสืบหนุ่มซึ่งอ้าปากหวอ ขยับปากจะซักถามออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ แต่ผู้บังคับการกรมไม่ยอมให้พูด เขาตัดบทออกมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆ คุณชัดไปได้แล้ว ไม่ต้องห่วงผม นี่คือคำสั่ง พอพูดจบ พันเอกโบมินก็เดินผละออกไปตรวจแนวทหารกะเหรี่ยงตามล่องคูเลตด้วยท่าทางรีบร้อน นักสืบหนุ่มก็เลยต้องเคลื่อนที่ตามร้อยเอกซอตามินไปยังเส้นทางด้านหลังยอดเขาอีกด้านหนึ่ง เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปพบนายแม่ซึ่งเป็นภรรยาคนหนึ่งของพ่อของเขายังช่วยเหลืออะไรไม่ได้10 นาทีต่อมา ทั้งชัดและผู้กองซอตามินก็นั่งคู่กันอยู่บนกูบซึ่งผูกแน่นอยู่บนหลังช้าง เวลาช้างก้าวเดินแต่ละก้าวลักษณะกูบบนหลังแกว่งไกวเหมือนกับเปลยวนไม่มีผิด เล่นเอานักสืบหนุ่มซึ่งไม่เคยนั่งช้างมาก่อนถึงกับอาเจียนของเก่าออกไปตลอดทาง กว่าจะปรับตัวเองได้ก็เล่นเอาลมออกหูวิวๆไปเป็นชั่วโมง ภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่าทึบและโคลนตม อากาศเย็นจัดจนปวดกระดูก สัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูนานาชนิดเยอะแยะอยู่บนกิ่งไม้เต็มไปหมด ทำให้การเดินทางล่าช้าลงเพราะต้องคอยหลบงูพิษเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา เส้นทางเดินที่สะดวกกว่านี้ไม่มีแล้วหรือยังไงผู้กอง ในช่วงจังหวะที่ช้างกำลังย่ำลงไปในหลุมลึกแห่งหนึ่ง ชัดก็หันไปถามผู้กองซอตามินด้วยสีหน้าไม่สบายใจ มีหลายทางแต่หน่วยลาดตระเวนของพม่าเพ่นพ่านไปหมด ผมขืนพาคุณไปทางนั้นแล้วเกิดอันตรายขึ้นมา ผมก็โดนยิงเป้าเท่านั้นสิครับ ร้อยเอกซอตามินพูดพลางก้มลงหลบกิ่งไม้ที่มีงูพิษพันอยู่อย่างบุดหวิดเต็มที นี่ผมมีความสำคัญขนาดที่ต้องทำให้ผู้กองต้องโดนยิงเป้าเฉยหรือ ขนาดตัวของผมเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีประโยชน์อะไรสำหรับกองทหารของพวกคุณ ชัดราชบดินทร์พึมพำออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ เท่าที่ผมรู้คุณเป็นนักบินเรามีสนามบินแต่ไม่มีเครื่องบิน คุณจึงมีประโยชน์ต่อกองทหารของเรามาก มากขนาดที่ผมพร้อมที่จะแลกเอาชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องชีวิตของคุณเอาไว้ ผู้กองซอตามินตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมขอถามอะไรอีกข้อหนึ่งได้ไหม ชัดซึ่งเคลือบแคลงใจอะไรบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่เดินทางมาถึงใหม่ๆย้อนถามขึ้นมาอีก ได้ครับถ้าไม่เกี่ยวกับความลับทางทหารที่ผมไม่สามารถจะเปิดเผยได้ ร้อยเอกซอตามินตอบรับแต่ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อย่างมีชั้นเชิง ครั้งแรกผมได้รับการติดต่อให้มาช่วยเหลือไทยใหญ่จากเจ้านายของคุณ แต่พอเดินทางมาถึงที่นี่กลับกลายเป็นว่าผมต้องมาช่วยกะเหรี่ยงไปเสียชิบ ผมไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆถ้าไม่เป็นความลับผู้กองช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ชัดถามออกไปดื้อๆเล่นเอาผู้กองคนสนิทของพี่ชายต่างมารดาต้องหันหน้ามาจ้องหน้านักสืบหนุ่มแวบหนึ่ง และอธิบายออกไปอย่างยืดยาว ผมก็ไม่ใช่กะเหรี่ยงผมเป็นไทยใหญ่เหมือนกับผู้การโบมินแต่มาอยู่ในกองทัพของกะเหรี่ยงด้วยเป้าหมายอันเดียวกันคือปลดแอกจากพม่า เมื่อคุณถามแบบนี้ก็ดีแล้วผมก็ถือโอกาสอธิบายให้คุณทราบเสียเลย ขณะนี้ประชาชนกะเหรี่ยงอยู่ในความปกครองของพม่าราว5 หรือ 6 ล้านคน นอกจากนั้นก็มีมอญคะชินและไทยใหญ่รวมอยู่ด้วยอีกจำนวนหนึ่ง ต่อมาก็มีกะเหรี่ยงจำนวนหนึ่งไม่ชอบระบบการปกครองของพม่า จึงรวมตัวกันต่อต้านพม่าโดยหวังที่จะแยกตัวเป็นอิสระก็เลยทำให้มอญคะชินและไทยใหญ่พลอยลุกฮือขึ้นต่อต้านไปด้วย ไทยใหญ่เป็นกลุ่มชนที่ได้เปรียบพวกอื่นๆเพราะมีประเพณีและหน้าตาคล้ายกับประชาชนชาวไทยในภาคเหนือ และนอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะหาทุนได้มากกว่ากลุ่มอื่นอีกด้วย ดังนั้นกะเหรี่ยงกับไทยใหญ่จึงร่วมมือต่อต้านพม่าอย่างใกล้ชิดมาตลอด แล้วทุนล่ะพวกคุณได้ทุนมาจากไหนอาวุธสงครามต้องใช้เงินเป็นร้อยๆล้าน ชัดซักถามขึ้นมาอีก เราก็เก็บภาษีจากชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยใหญ่ที่รวยๆสิครับ นอกจากนั้นก็ได้เศรษฐีชาวไทยใหญ่ที่โอนสัญชาติเป็นคนไทยอยู่ในกรุงเทพช่วยเหลือมาบ้าง แต่มันก็ไม่พออยู่ดี นายแม่คือใคร พอเห็นผู้กองซอตามินเล่าความเป็นไปอันแท้จริงของกระบวนการกู้ชาติไทยใหญ่และกะเหรี่ยงเพลินๆชัดราชบดินทร์ก็ยิงคำถามออกมาโดยไม่ยอมให้คนสนิทของผู้การโบมินตั้งตัวติด เป็นแม่ของผู้การ ร่ำรวยมากเคยโอนสัญชาติเป็นคนไทยแต่เพื่ออิสรภาพของไทยใหญ่นายแม่ก็กลับมาดำเนินการลับๆอยู่ในผืนแผ่นดินพม่า เรื่องราวต่อไปเอาไว้ไปถามนายแม่ด้วยตัวเองดีกว่าครับเพราะนายแม่ก็คือคุณแม่คนหนึ่งของคุณไม่ใช่หรอครับ ประโยคสุดท้ายร้อยเอกซอตามินย้อนถามนักสืบหนุ่มเหมือนกับจะล่วงรู้ความตื้นลึกหนาบางระหว่างพันเอกโบมินกับตัวเขาเองอยู่ในที เล่นเอาชัดต้องหุบปากนิ่งไปโดยปริยาย การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง ค่ำไหนก็ค้างแรมกันในป่าทึบนั่นเอง นอกจากนั้นก็ต้องข้ามแม่น้ำยูนสลินและภูเขาบูโมโคะ แล้วเดินทางรวดเดียวเป็นเวลาทั้งหมดอีก4 วันเต็มๆจึงถึงเชียงตุงในตอนเย็นในสภาพที่อ่อนระโหยโรยแรงไปทั้งคนและช้าง คุณต้องรออยู่ในป่านี่ก่อน คนแปลกหน้าเข้าไปในตอนกลางวันแบบนี้เป็นต้องโดนตำรวจพม่าซิวเอาแน่ๆรอให้ค่ำก่อนนะครับ ผมจะเข้าไปที่ขุมนายแม่ก่อนแล้วจะเอารถมารับ หลังจากกำชับให้ชัดและควานช้างรออยู่ในป่านอกเมืองแล้ว ผู้กองซอตามินก็ทำความสะอาดร่างกายในลำธารณบริเวณที่หยุดพักเหนื่อย แล้วต่อจากนั้นนายทหารคนสนิทของพันเอกโบมินก็พาตัวเองหายลับออกไปอย่างรวดเร็ว ชัดนั่งรออยู่ในป่าเกือบ4 ชั่วโมงเต็มๆ หิวก็หิว เพราะอาหารมื้อสุดท้ายเพิ่งจะหมดลงเมื่อตอนเช้าของวันเดียวกันนั่นเอง ควานช้างที่อยู่ด้วยก็พูดได้แต่ภาษากะเหรี่ยงซึ่งชัดไม่กระดิกหูเลยแม้แต่คำเดียว เกือบ2 ทุ่มชัดจึงเห็นแสงไฟของรถยนต์สาดเป็นทางเข้ามา แล้วต่อจากนั้นชั่วอึดใจใหญ่ๆรถเก๋งยี่ห้อมอริสไมเนอร์รุ่นพระเจ้าเหาก็แล่นเข้ามาจอด พร้อมกับร่างของผู้กองซอตามินก็เปิดประตูลงจากรถด้วยท่าทางรีบร้อน อาหารเย็นครับ นายแม่ฝากแซนด์วิชมาให้ นายแม่รู้ว่าคุณไม่ได้ทานอาหารมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น ก็รีบจัดแซนด์วิชมาให้ ในขณะที่นั่งเคียงคู่กันไปตอนหน้าของรถ ผู้กองซอตามินก็ยื่นถุงแซนด์วิชส่งให้นักสืบหนุ่มด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ควานช้างล่ะทำไมผู้กองไม่รับเอามาด้วย ชัดเขียวแซนด์วิชปากก็ย้อนถามด้วยความเคลือบแคลงใจเมื่อไม่เห็นควานช้างขึ้นรถมาด้วย พม่าโจมตีฐานปฏิบัติการของผู้การโบมินแตก นายแม่สั่งให้ควานช้างกลับไปรับผู้การโบมินครับ คำตอบของนายทหารคนสนิทของผู้การโบมินเล่นเอาชัดใจหายวาบพร้อมกับเป็นห่วงพี่ชายต่างมารดาขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ จบตอนที่ 27 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 28 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทำไมนายแม่รู้ว่าฐานปฏิบัติการของผู้การแตก ชัดและล่ำละลักถามขึ้นมาอย่างชนิดแทบไม่หายใจ ผู้การวิทยุมาบอกนายแม่ ฐานเพิ่งแตกเมื่อเช้านี้เอง สู้กัน4 วัน 4 คืน ทนเครื่องบินพม่ามันทิ้งระเบิดไม่ไหว ร้อยเอกซอตามินเล่าเหตุการณ์ที่พันเอกโบมินวิทยุมาให้นายแม่ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นๆ อากัปกิริยามีความเป็นห่วงผู้บังคับบัญชาจนสังเกตเห็นได้ชัด แล้วผู้การได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ชัดและล่ำละลักถามขึ้นมาอีกด้วยความลืมตัว แต่สายตามองผ่านกระจกรถออกไปดูความเจริญของตึกรามบ้านช่องชาวเชียงตุงซึ่งเปิดไฟสว่างไสวอยู่ริมถนนในขณะที่รถแล่นผ่านไปและอดทึ่งใจไม่ได้ เพราะความศรีวิไลเท่าที่มองเห็นเชียงตุงก็คือจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งตามหัวเมืองนั่นเอง นี่แหละคือปัญหาที่ทุกคนอยากทราบที่สุดในเวลานี้ ผู้การขาดการติดต่อทางวิทยุกับนายแม่เมื่อตอนเที่ยง และจนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่ได้ข่าวคราวของผู้การอีกเลย ถึงขุมนายแม่แล้วครับ ประโยคสุดท้ายผู้กองซอตามินหันมาพูดกับนักสืบหนุ่ม แล้วพารถเลี้ยวขวาลงจากถนนเข้าไปในซอยนิดนึงก็จอดรถอยู่ที่หน้าประตูเหล็กสูงท่วมหัว พร้อมกับกดแตรเป็นอาณัติสัญญาณสี่ครั้งซ้อนๆ ประตูเหล็กเปิดพรวดออกเหมือนกับจะรอด้วยความกระวนกระวายใจอยู่ก่อนแล้ว ร้อยเอกซอตามินรีบขับรถพรวดเข้าไปตามถนนคอนกรีตซึ่งเลี้ยวขวา ลัดขอบสนามหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลไปจอดหน้าสุมเฟื่องฝาที่มองเห็นดอกเป็นพวงอยู่ท่ามกลางโคมไฟอันสว่างไสวหน้าตึกนั้น ตึกทรงโบราณแบบผู้ดีอังกฤษซึ่งสร้างแบบทึบๆบนหลังคามีปล่องไฟแสดงให้เห็นว่าเจ้าของบ้านต้องมีรสนิยมและความเป็นอยู่คล้ายคลึงกับประชาชนของประเทศอังกฤษเอาอย่างมากๆทำให้ชัดอดทึ่งใจไม่ได้ และพอก้าวเท้าลงมายืนอยู่ที่พื้นอย่างงงๆ ชายฉกรรจ์ผมยาวแต่งตัวเรียบร้อยก็เดินตรงเข้ามาโขงศีรษะให้ พร้อมกับเอ่ยเป็นภาษาอังกฤษอย่างชัดเปรี้ยด้วยน้ำเสียงนอบน้อม นายแม่รอคุณโบเมียอยู่ในห้องรับแขกครับ ชัดราชบดินทร์ยิ่งงงหนักขึ้นไปอีก ชื่อโบเมียที่ชายดังกล่าวเรียกตัวเขานั้นทำให้นักสืบหนุ่มต้องหันกลับไปมองข้างหลังด้วยความแปลกใจ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครยืนอยู่เลยนอกจากเขาคนเดียวเท่านั้น ใครชื่อโบเมีย ความเคลือบแคลงใจทำให้นักสืบหนุ่มต้องย้อนถามออกไปตรงๆ เล่นเอาชายฉกรรจ์ดังกล่าวถึงกับจ้องมองชัดเหมือนกับไม่เชื่อหูตัวเอง นายแม่กำลังอยู่ในห้องรับแขก กรุณาขึ้นไปพบเดี๋ยวนี้เลยครับ แต่อึดใจต่อมา ชายฉกรรจ์คนนั้นก็ตัดบท แล้วเดินนำหน้าชัดราชบดินทร์ขึ้นไปบนตึกทรงโบราณ พร้อมกับทำหน้าตาสงสัยไปตลอดทาง ชัดเพิ่งจะเห็นความสวยงามและความภูมิฐานของตัวตึกนายแม่ก็เมื่อผ่านบันไดขึ้นไปนี่เอง ผนังตึกทาสีขาวตลอด เล่นเอาห้องสว่างโพลนแทบไม่ต้องใช้แสงไฟเลยทีเดียว พรมสีแดงเลือดนกที่ปูฉาบเอาไว้เต็มพื้นห้องทำให้มันเกิดสีสันตัดกันอย่างสวยงามและยิ่งเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือตู้ก็ออกแบบสร้างอย่างทันสมัย และพ่นสีขาวตัดขอบสีแดงด้วย มันก็ทำให้ห้องของนายแม่เด่นขึ้นมาอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ และพอผ่านเข้าไปถึงห้องรับแขก นักสืบหนุ่มก็ต้องยืนตะลึงอยู่เพียงแค่ประตูเมื่อสายตามองเห็นรูปขนาด 24 นิ้วถ่ายเต็มตัวของบิดาตระหง่านอยู่บนผนังห้องอย่างถนัดชัดเจน โดยมีร่างของผู้หญิงแต่งตัวด้วยซิ่นไหม ซึ่งนักสืบหนุ่มยังมองไม่เห็นหน้ายืนเอามือกอดอกหันหลังแหงนหน้าขึ้นมองดูรูปบิดาของเขาอยู่อย่างเงียบเชียบ ชัดละสายตาลงมาพิจดูร่างของผู้หญิง ซึ่งยืนหันหลังอยู่เบื้องหน้าอย่างพินิจพิจารณา สวดทรงค่อนข้างจะบอบบาง มวยผมซึ่งเกล้าขึ้นไปบนศีรษะเริ่มจะมีผมหงอกแทรกขึ้นมาประปรายบ้างแล้ว ก้านแว่นตากรอบทองซึ่งโผล่อยู่ที่กกหูด้านหลัง แสดงให้เห็นว่าสายตาของผู้หญิงดังกล่าวคงจะใช้งานมาตรากตรำพอสมควร จนกระทั่งต้องพึ่งแว่นสายตาแม้กระทั่งในเวลากลางคืน ถึงจะมองเห็นเพียงด้านหลัง ชัดราชบดินทร์ก็บังเกิดความนิยมชมชอบในความภูมิฐานของผู้หญิงสูงอายุคนนั้นขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน เลี่ยมฝีปากขมุบขมิบเรียกออกไปยังไม่รู้สึกตัว นายแม่ นายแม่ใช่ไหมครับ หญิงสูงอายุหันกลับมาช้าๆใบหน้าซึ่งมีเขาแห่งความสวยงามเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าวัยจะเกิน50ไปแล้วบังเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาจนสุดระงับ ริมฝีปากอันบางเฉียบเผยอพึมพำขึ้นมาเบาๆคุณชัย คุณชัยราชบดินทร์ ไม่ผิดกันเลย ช่างถอดแบบออกมาอย่างกับพิมพ์เดียวกัน เห็นในรูปกับตัวจริงทำไมมันต่างกันมากมายแบบนี้ก็ไม่รู้ รูปหล่อจังลูกแม่ นั่งสิจ๊ะ ในขณะที่เผลอตัวอุทานออกมาถึงชื่อชัยราชบดินทร์ซึ่งเป็นสามีของเธอ หญิงสูงอายุก็ชมชัดว่าเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาเอากัน และพร้อมกันนั้นเธอก็เรียกชัดว่าลูกได้อย่างสนิทใจ ชัดจ้องมองใบหน้าของหญิงสูงอายุด้วยความภูมิใจในพ่อของตัวเอง ที่ช่างสรรหาเมียแต่ละคนได้อย่างสวยงามและภูมิฐานยิ่งนัก ยิ่งมองก็รู้สึกว่านายแม่จะสวยยิ่งกว่าแม่บังเกิดเกล้าของตัวเองซะอีก และแทบจะไม่รู้สึกตัวเมื่อตัวเองคลานไปนั่งพับเพียบพนมมือไหว้อยู่เบื้องหน้า สวัสดีครับนายแม่ ผมเป็นห่วงผู้การโบมิน ผู้การติดต่อมาบ้างหรือยังครับ ในขณะที่ไหว้นายแม่ชัดสอบถามถึงพี่ชายต่างมารดาด้วยใจจดจ่อ นายแม่ประคองร่างของชัดขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ ส่วนตัวเองก็ทรุดลงไปนั่งตรงกันข้าม ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อสักครู่เปลี่ยนเป็นหม่นหมองโดยฉับพลัน แม่ก็สั่งให้พนักงานวิทยุคอยฟังข่าวอยู่เหมือนกัน แต่โบมินไม่ติดต่อมาเลย เป็นตายหลายดียังไงก็ไม่รู้ นายแม่พึมพำด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจ พร้อมกับมองผ่านร่างของชัดไปทางเบื้องหลังแบบหนึ่ง ปากก็ร้องเรียกเป็นภาษาพม่าออกไปเบาๆ เสียงหวานเหมือนกับระฆังเงินที่ขานรับอยู่ทางเบื้องหลังทำให้ชัดต้องหันขวับไปมองอย่างไม่ตั้งใจ และพอเห็นหญิงสาวที่ยืนยิ้มอยู่ทางเบื้องหลังถนัดตา นักสืบหนุ่มก็ต้องตกตะลึงจังงัง และยอมรับกับตัวเองโดยดุษฎีว่า ผู้หญิงคนซึ่งยืนยิ้มอยู่เบื้องหลังเขาคนนี้สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยทีเดียว ทิพย์สุมน นี่พี่ชายของหลาน น้องผู้การโบมินยังไงล่ะจ๊ะ เมื่อเห็นชัดจ้องมองหญิงสาวที่ใส่สโลงสวมเสื้อลูกไหมด้วยท่าทางตะลึงลาน นายแม่ก็เอ่ยแนะนำให้ชัดรู้จักเป็นภาษาอังกฤษด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ทิพย์สุมน ชื่อเพราะมาก เธอเป็นพม่าหรือไทยใหญ่ครับ ในขณะที่รับไหว้หญิงสาวเจ้าของนามอันเก๋ไก๋ว่าทิพย์สุมน ชัดก็หันไปเอ่ยปากถามนายแม่เอาดื้อๆเป็นพม่าแต่ชื่อไทย ทิพย์สุมนจะพาลูกเดินทางเข้ามันดาเลย์พรุ่งนี้เช้า คำตอบของนายแม่ทำให้ชัดต้องกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืนๆ ขยับปากจะถามแต่นายแม่ลุกขึ้นยืนแล้วพูดตัดบทออกมาเสียก่อน นอนพักผ่อนให้สบายพรุ่งนี้ลูกจะต้องเดินทางแต่เช้า ในขณะที่นายแม่เดินจะลับหายออกไปจากประตูห้องรับแขก ชัดก็ละล่ำละลักถามออกมาด้วยความใจหลอน ไปมันดาลี ไปทำไมครับนายแม่ผมงงไปหมดแล้ว อ้าว ก็ลูกจะมาขับเครื่องบินให้แม่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ ที่มันดาเลมีสนามบิน ลูกของแม่ก็ต้องไปเอาเครื่องบินมาสิจ๊ะ ไม่ต้องซักถามอะไรแม่หรอก พรุ่งนี้ค่อยปรึกษากับทิพย์สุมนก็แล้วกัน พอพูดเป็นปริศนาจบลงแล้ว นายแม่ก็พาตัวเองหายลับไปจากประตูห้องรับแขกทันที ตามดิฉันมาทางนี้ค่ะ พอได้รับวิทยุจากพี่โบมินว่าพี่โบเมียจะมา ดิฉันก็เตรียมห้องเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ทิพย์สุมนพูดเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับยิ้มอย่างน่ารักจนมองเห็นลักยิ้มบุ๋มลงไปทั้งสองแก้ม ชัดราชบดินทร์ชะงักกึก เพราะนับเป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้ยินคนอื่นเรียกชื่อเขาว่าโบเมีย ความเคลือบแคลงใจทำให้นักสืบหนุ่มต้องเอื้อมมือไปคว้าแขนของทิพย์สุมน แล้วเอ่ยถามอย่างโง่ๆโบเมียคือใคร ตายแล้ว นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอนี่ โบเมียก็คือชื่อภาษากะเหรี่ยงของพี่ยังไงล่ะคะ โบมินโบเมียคล้องกันดีออก คราวนี้หายสงสัยหรือยัง ทิพย์สุมนตอบหลอๆสายตาชำเลืองดูมือของตัวเองที่โดนชัดเกาะกุมอยู่แวบหนึ่ง ชัดสังเกตเห็นอากัปกิริยาดังกล่าวแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เดินจับแขนทิพย์สุมนจนกระทั่งถึงห้องนอนก็ยังไม่ยอมปล่อย ประเพณีคนไทยมักจะทำแบบนี้กับผู้หญิงต่างชาติเสมอๆเหรอคะ เมื่อเห็นชัดไม่ยอมปล่อยมือจริงๆ ทิพย์สุมนก็เงยหน้าขึ้นถามเอาดื้อๆพม่ากับไทยไม่ใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกัน ชัดเปลยขึ้นมาเบาๆพร้อมกระแทรกตัวเข้าไปในห้อง มือข้างที่จับแขนออกแรงดึงจนร่างของทิพย์สุมนเซซัดเข้าไปในห้องนอนอย่างเสียหลัก บัดดลนั้นเองลวดลายของเสือผู้หญิงตัวฉกรรจ์จากแผ่นดินสยามก็เปิดฉากขึ้น มืออีกข้างของนักสืบหนุ่มคว้าเอวของทิพย์สุมนฉับเข้าให้เพื่อจะดึงร่างอันได้สัดส่วนนั้นเข้ามาแนบอก แต่เหมือนกับปาฏิหาริย์ร่างของสาวพม่าแต่มีชื่อไพเราะเพราะผิงอย่างกับคนไทยพลิ้วตัวหลบไปได้อย่างบุดบิด และในขณะเดียวกันขาข้างหนึ่งของเธอก็ก้าวสอดอ้อมไปยังสะโพกอีกด้านหนึ่งของชัด แล้วดึงร่างอันอ่อนแอนของนักสืบหนุ่มทุ่มตูมลงไปบนเตียงฟองน้ำจนยวบไปแทบติดพื้นเตียง ปากก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงปนหัวเราะ ดิฉันเพิ่งจะสอบผ่านยูโดสายดำชั้น3ได้เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง พี่โบเมียรูปร่างผองกระจ๋องแบบนี้ ระวังกระดูกสันหลังจะหักนะคะ บ๊ายบายพรุ่งนี้เช้าค่อยพบกัน พอพูดจบ ทิพย์สุมนก็พาตัวเองออกไปจากห้องและแถมปิดประตูให้ด้วยเล่นเอานักสืบหนุ่มต้องคลางอ๋อยออกมาด้วยใบหน้าเยเก ไอฮาถ้าไม่มีที่นอนสะโพกกูคงลากแน่ๆสวยแบบนี้ถึงจะเก่งยังไงก็ต้องมีวันเผลอนา คอยดูกูจะบดให้คลางอ๋อยเชียวมึง จบตอนที่ 28 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ